คะราคาทองคำ Gold Spot ล่าสุด 1,382 เหรียญด้วยกันนะคะดูเหมือนว่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆทั้งวัน จริงๆแล้วตลาดทองคำก็รอเช่นกันเหมือนกันใช่ไหมที่เหมือนกับตลาดหุ้นที่รอการประชุมของเฟดอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เองเรามองว่าตัวตลาดทองคำเองนะคะ ก็คือยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ระหว่างแนว 1,370 เหรียญนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยอยู่ที่ 1,400 เหรียญค่ะ แล้วก็อย่างล่าสุดเองนะคะ ถึงแม้ว่าอย่างทางสหรัฐเองจะมีการประกาศตัวเลขนะคะ การผลิตออกมาเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเลขจะออกมาดี แต่ว่าก็กดดันทำให้ตัวราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เองก็มายืนอยู่ที่แนวประมาณ 1,382 เหรียญ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยค่ะ อยู่ที่แนวประมาณสัก 1,385 เหรียญนะคะ จะเห็นได้ว่าการย่อตัวมีลงมาบ้าง แต่ว่าไม่มากนัก แต่ข่าวที่ต้องจับตามองนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เองมีสถานการณ์ของทางซีเรียเองนะคะ ก็คือกับสถานการณ์ของทางสหรัฐนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้ตัวราคาน้ำมันเองนะ ราคาน้ำมันดิบ NYMEX เองมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็คือสูงสุดในรอบ 9 เดือน ดังนั้นเองในช่วงนี้ก็อาจจะต้องตามข่าวระหว่างสถานการณ์ของทาง ซีเรียเอง แล้วก็ของทางสหรัฐเองค่ะว่าช่วงนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ทางสหรัฐนะคะ ก็กำลังพิจารณาเรื่องการจัดตั้งเขตห้ามบินในซีเรียด้วย ซึ่งก็ถือว่าเริ่มเป็นสัญญาณของการแทรกแซงสงครามกลางเมืองในซีเรียด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราคาดการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่อาจจะมองว่าเป็นประเด็นหลักเนี่ยนะคะของเฟดก็คือ 18 และ 19 มิถุนายนนี้ มีมุมมองเชิงบวกหรือว่าเชิงลบคะต่อแนวโน้มของการพิจารณาในครั้งนี้นะคะ
ค่ะส่วนในเรื่องของการประชุมเฟดเองนะคะ คือเรามองว่าผลการประชุมในรอบนี้น่าจะยังคงนโยบายตัวเดิมอยู่นะคะ น่าจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปริมาณนะคะของตัว QE เองก็ตาม ดังนั้นเรามองว่าโดยรวมเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ตัวราคาทองคำยังจะคงอยู่ในกรอบนะคะ ระหว่าง 1,370 เหรียญจนถึง 1,420 เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ระหว่าง 19,800 จนถึง 25,000 แต่ถ้าในทางกลับกันนะคะ ก็คือว่ามีการปรับลดปริมาณตัว QE ลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเองปรับลงมาลดต่ำกว่าแนว 1,370 เหรียญ ซึ่งแนวรับต่อไปก็จะลงไปได้ที่บริเวณ 1,340 เหรียญและ 1,320 เหรียญค่ะ
ค่ะ อันนี้คือแนวรับนะคุณมนแล้วแนวต้านมีให้ไว้บ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับแนวต้านเองนะคะ ก็คือแนวต้านที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่แนว 1,420 ค่ะ ซึ่งก็คือที่บริเวณนี้ก็คือมีการขึ้นมาทดสอบหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ผ่านลงไป
ค่ะ
ก็คือยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวัง เพราะว่าสังเกตดูว่าขึ้นมาที่บริเวณนี้ก็คือยังมีแรงเทขายออกมาค่ะ
ค่ะ คุณมนคะถ้าเราดู correlation ตอนนี้เนี่ยทองสัมพันธ์กับอะไรซะส่วนใหญ่คะ
คือณตอนนี้เองนะคะจะเห็นถ้าเรามาดูความสัมพันธ์ของตัวระหว่างทองคำเองกับสินทรัพย์หลายๆตัวเนี่ยจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นยูโรเองก็ตามนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์เองอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะเทียบค่อนข้างจะเห็น
ค่ะ
correlation ได้ชัดเจนแต่ตอนนี้ตัวที่เห็นมากนะคะก็คือตัวหุ้นเองที่ตอนนี้เองตัวทองคำกับตัวหุ้นเองก็ค่อนข้างจะวิ่งออกไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะสวนทางกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าเรามามองที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกันบ้างนะคะเริ่มมีทิศทางสัญญาณของการแข็งค่าแล้วล่าสุดณปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่สักประมาณ30บาท60สตางค์แล้วเนี่ยนะคะมันจะส่งผลอย่างไรบ้างคะต่อแนวโน้มของการเก็งกำไรหรือว่าการซื้อขายในทองคำนะคะ
ค่ะก็อย่างตัวทองคำเองนะคะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีผลค่อนข้างมากในอดีตอาจจะไม่มากนะเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนของเราค่อนข้างจะคงที่นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของกระแสเงินทุนด้วยนะคะเลยทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยมีการอ่อนค่าหรือว่ามีการผันผวนค่อนข้างมากทีเดียวจะเห็นได้จากช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วที่ค่าเงินบาทเราเนี่ยขึ้นไปแตะที่บริเวณ31บาท17สตางค์ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยก็ปรับแข็งค่าลงมาค่อนข้างเร็วทีเดียวนะคะมาอยู่ที่แนวประมาณ1,000อยู่ที่แนวประมาณ30บาท60สตางค์ได้ดังนั้นเองถ้ายิ่งค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆก็จะกดดันทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศปรับตัวลดลงแต่ถ้าค่าเงินบาทนะคะมีการอ่อนค่าขึ้นก็จะส่งผลทำให้ราคาทองในประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือถ้าเราคิดเป็นสัดส่วนง่ายๆคือทุกๆ10สตางค์ที่เปลี่ยนไปของค่าเงินบาทนะคะก็จะทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยบวกลบอยู่ที่80บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะคุณบนคะในช่วงนี้แนะนำนักลงทุนในระยะกลางและก็ระยะยาวยังไงดีคะ
คือถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการจะเป็นในแง่ของการสะสมระยะยาวนะคะคือเรามองว่าอาจจะทยอยสะสมบางส่วนได้นะคะสักประมาณ 10% เพราะว่าจะเห็นได้จากตัวราคาทองคำเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการย่อลงมานะคะแต่ว่าคือการย่อตัวก็ยังถือว่าลงไปไม่มากนะก็ยังมีแรงทยอยซื้ออย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะแต่ว่าแต่ขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็ยังไม่สามารถทะลุแนว 1,500 เหรียญได้เพราะว่าในแง่ของกองทุนก็ยังมีการทยอยขายออกมาเรื่อยๆแต่เรามองว่าถ้าในลักษณะของการที่เป็นการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงเนี่ยค่ะก็คือว่าสัดส่วนที่เราตั้งไว้ว่าเราจะลงทุนในตัวทองคำเท่าไหร่อาจจะทยอยที่เป็นสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะก็คือเป็นลักษณะของการทยอยสะสมก็อาจจะสะสมสักประมาณ 10% ของยอดที่เราตั้งใจจะลงทุนในตัวทองคำทั้งหมดก็สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาดูอีกตลาดหนึ่งนะคะ อย่าง Set 50 Index Future ค่ะ ในส่วนของ YLG เองมีการประเมินทิศทางหรือว่าแนวโน้มอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวเซ็ตเองนะคะ ก็คือว่าในสัปดาห์นี้มีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างมาก เรายังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังอยู่นะคะถึงแม้ว่าล่าสุดเองนะคะ ก็คือว่าตลาดหุ้นไทยเราจะปิดบวกขึ้นมานะคะ ก็คือว่า
ค่ะ
อย่างตัวเซ็ตใหญ่เองเนี่ยขึ้นไปถึงที่แนวประมาณ 1,471 จุดได้นะคะ ก็คือดัชนีก็คือขึ้นไปทำสูงสุดวันนี้เนี่ยเกือบประมาณ 1,475 ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเองได้มีการย่อตัวลงมา แต่เรายังแนะนำค่ะว่าในช่วงนี้ยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวัง แต่ก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดทองคำก็ยังรอในเรื่องของผลการประชุมของ FOMC ที่จะประกาศในวันพุธตี 1บ้านเราอะนะคะ ก็น่าจะส่งผลกับการเคลื่อนไหว แต่ว่าในระยะวันสองวันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบแคบๆไม่ขยับไปไหนมากค่ะ
ค่ะคุณพลคะงั้นขอกรอบอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่ากรอบที่บอกว่าแคบๆนี่ประมาณเท่าไหร่บ้างคะ
ของตัวทองคำนะคะ ก็คือจะอยู่ที่แนว 1,370 เหรียญจนถึง 1,420 เหรียญค่ะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นตัว Set 50 นะคะ ตัวซีรีส์ M นะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง 940 นะคะ จนถึง 990 ค่ะ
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 ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณมนต์คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าตลาดยังคงจับตาดู